มาแล้วนะครับ ตัวเดียวเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอล มาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลหญิงยูโร สองพันยี่สิบห้า ครับ ในรอบแบ่งกลุ่มแข่งกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในคู่ของทีมชาตินอร์เวย์พบกับทีมชาติฟินแลนด์นะครับ คืนนี้ขอฟินเลยครับ สาวฟินแลนด์เองพร้อมล้มยักษ์ ใครชนะเองเท่ากับเจาะเข้ารอบนะครับ แม้ว่านอร์เวย์ข่ม head to head ชัดเจน แต่ม้าเต็งไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะครับนอร์เวย์เนี่ยข่มเรื่องของ head to head ก็จริงนะครับ แต่ก็พลาดเกมนัดสองบ่อยครับ ฟินแลนด์เอง clean sheet มา ห้า เกมในยูโรติดกันนะครับ รับแน่นดั่งหินครับ รอจังหวะสวนเจ็บ คืนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแน่นอนครับ ยื้อมาก็มีสิทธิ์ล้มได้ครับ ขอลุ้นทำเซอร์ไพรส์นะครับ ให้สะเทือนกลุ่ม รอสวนแล้วคมจบเดียวครับ ทำนายสกอร์วันนี้คิดว่าทีมชาติฟินแลนด์น่าจะยันเสมอทีมชาตินอร์เวย์ได้ที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ คืนนี้เราจะฟินไปด้วยกันครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ และเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ